I feel so
Alone.
I feel so alone. I wanna want you, you my
Love, I'm so away, all my love for you.
love, love.
สวัสดีค่ะ ก็เลยต้องขอสวัสดีทุกท่านกับ jk kik เลยเนาะ ก็มาพร้อมกับเพลงมาเพราะแบบนี้ All Alone ของแจจุงนะคะ ใครที่ไม่ฟังไปฟังซะนะ อยากให้ฟังกันเยอะๆนะคะ อัพกันเข้าไป ถ้าใครที่ชอบแจจุงแบบกิ๊ก เพราะรับรองเพราะมากพอทุกเพลง วันนี้เราจะมากับเคล็ดลับเติมความสุข เขาเรียกว่าสดใสให้กับสีสีผมบ้าง คือในปัจจุบันนี้คนโกกสีผมมาเยอะมากๆ เราก็เลยมีวิธี อันนี้เป็นวิธีง่ายๆที่จะช่วยทำให้สีผมของคุณเนี่ยดูมีชีวิตชีวา โดยที่ไม่ต้องพึ่งผู้เชี่ยวชาญในการทำสีผมเลยทีเดียว อย่างแรกก็คือเติมน้ำเดือดลงในเหยือกหรือว่าอ่างเนี่ยสองถ้วย แช่ถุงชาลงในน้ำร้อนนั้นเนี่ยสองถุง ถุงชาถุงอะไรก็ได้ เลือกเลือกชาดำนะคะ เลือกชาดำสำหรับคนที่ผมสีเข้ม และเลือกชาแดงแดงสำหรับคนที่ผมสีแดง ปล่อยทิ้งไว้ให้เย็น แล้วก็เทลงบนเส้นผมให้ทั่ว อันนี้เป็นวิธีการหนึ่งที่มีฝรั่งคนหนึ่งเคยทำ กิ๊กเคยไปดูคลิปเขาทำ เขาก็ทำได้ดี คือเอาผมอะจุ่มลงไปแล้วก็ใช้มือขยี้เหมือนคุณอะกำลังสระผมก็คือเหมือนกับว่าคุณอะต้มน้ำร้อน และเอาใบชาหรือว่าเอาอะไรที่มันใส่ถุงกันนะคะ ชาใส่ถุงสีแดงหรือว่าสีดำแล้วแต่คุณ เอาไปแช่ เอาไปแช่เสร็จปุ๊บ มันไม่เปลืองตังค์ไง อันนี้คือวิธีธรรมชาติ แค่อยากให้เรียนรู้เฉยๆ แล้วก็เอาออกมา เอาพอแบบเราต้องเอามาสระในตอน คือเอามาสระผมอะ เอาไอ้น้ำร้อนๆที่มันแช่ใบชาเมื่อกี้มาสระผมอะ แต่อย่าไปสระตอนที่มันร้อนๆนะ ไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวตาย เอาตอนที่มันเย็นแล้วนะคะ ใช้มือขยี้เหมือนสระผม จากนั้นก็ปล่อยทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาที ก่อนที่จะสระผมอีกทีหนึ่ง แล้วก็ลง conditioner ตามปกติ นั่นแหละมันก็ทำให้สีผมของคุณเนี่ยดูมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ลองทำกันดูแล้วกันทำให้สีผมของคุณที่ทำอยู่แล้วมันชัดเจนมากขึ้นหรือเปล่าลองดูวันนี้ก็มันก็ไม่เสียหายวันนี้มาที่มาจากที่นี่ ดอท คอม นะคะ ก็ลาไปก่อนกับ jk kik ถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ